สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแชมป์ธนกฤตจากจอดอ Just Do It และนี่คือห้องทำงานของผมครับ
Did you base your own character with any real football player? The romance between Roy and Keeley is so touching.
เข้ามาตอนแรกนะฮะ อย่างแรกที่คุณทุกคนจะเห็นก็คือกำแพงหนังครับ นี่คือสุดยอดของสะสมของผมที่ผมเก็บอยู่ตลอดเวลาก็คือแผ่นหนังจำนวนมหาศาล ตอนนี้น่าจะรวมกันแล้วมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย แผ่นนะฮะ และแน่นอนครับ ทุกครั้งที่นั่งโซฟาหรือว่าหันไปหันมา ก็จะเจอกับแผงของสะสมครับ ฉันเป็น เอฟ ซี Star Wars มากๆดังนั้นก็จะมี figure ต่างๆของ Star Wars เยอะแยะไปหมด รวมถึงที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโปสเตอร์หนังฮะ นี่คือหนึ่งในไอเทมที่สามารถสร้างบรรยากาศที่ไม่เหมือนใครของห้องเราได้ โปสเตอร์จะช่วยบอกเรื่องต่างๆของคุณได้นะครับ แล้วตามมาติดๆเลย นี่ฮะ นี่คือหนึ่งในที่ที่คอนเทนต์ของ Just Do It เกิดขึ้นก็คือโต๊ะทำงานนั่นเอง จะมีโต๊ะขนาดใหญ่เบ้อเริ่มตรงนี้ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีแบบไอเทมต่างๆ ที่เป็นตกแต่งมากมาย มีลำโพง มีของสะสมวางประดับอยู่บ้าง และที่สำคัญสังเกตดีๆมันจะมีไฟด้วยนะ เพราะว่านี่คือ trick ที่จะช่วยให้สร้างบรรยากาศให้ทุกคน happy กับการนั่งทำงานของตัวเองนะครับผม trick หลักในการจัดห้องดูหนังครับ เหมือนเวลาเราเข้าโรงเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องแสงครับ ทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีพวก smart home เยอะแยะ หลอดไฟที่เปลี่ยนสีได้ เนี่ยคือ trick ที่ดีมากในการที่เรากำลังจะเริ่มดูหนัง เวลาฉันเริ่มดูหนังฉันจะเปิดมือถือขึ้นมาเข้าแอปเปลี่ยนไฟเป็นโหมดดูหนัง ห้องฉันจะมีโคมไฟหลายมุมมาก แล้วก็จะมี แอล อี ดี strip เป็นสายไฟข้างๆ ซึ่งเวลาดูหนังอ่ะไฟทุกอย่างจะปิดหมดเลย เหลือแค่ แอล อี ดี strip ข้างทาง เหมือนตอนเราเข้าโรงเลย เป็นแค่แบบไฟไว้แบบนำทางไม่ให้มืดเกินไป ฉันเชื่อว่าทุกอย่างมันแบบแค่ลอง capture บรรยากาศที่เราชอบจากที่ต่างๆ เหมือนฉันแบบอยากได้บรรยากาศเหมือนร้านเช่าหนัง อยากได้บรรยากาศเหมือนโรงหนัง แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนั้น เดี๋ยวความเป็นตัวเองเรามันจะช่วยเคาะเอง สำหรับใครก็ตามนะครับที่กำลังหาเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านอยู่ไม่ว่าจะเป็นตู้เป็นโต๊ะเป็นโซฟาหรือแม้แต่กรอบรูป NocNoc มีทุกอย่างครับ ลองเข้ามา search ดูแล้วคุณจะพบว่าทางบ้านมีที่นี่ครับ
NocNoc.